ทุกคนเราอยู่ตรงณบ้านแม่เดี๋ยวเราจะไปท่ามะโอ ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนของที่นี่ที่แบบสวยก็บอกมีวัฒนธรรมเก่าแก่อะไรเนี่ยนะ ถ้าไปทางนี้เราไปบ้านป่องนักใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้ามาทักทายน้องก็ดีกว่า นี่ฮะดูสิบรรยากาศทุกคน เลิศมากเลยอ่ะยังกับแบบอยู่ยุโรปเลยเดี๋ยวเมมจะเต็มอีกแล้วทุกคน เสียงจิ้งหรีดจักจั่นนะสวยนะ ตรงนี้จะไปม่อนพญาแช่ทุกคนห้ากิโลดูสิบรรยากาศโอ้แต่นี้มันร้อนไงทุกคนจ๋าดูที่สวยมากเลยทุกคนสวัสดีจ้าชวนพี่คุยหน่อยสินี่ณบ้านแม่แต่ทุกคนเมื่อกี้ถ่ายข้างนอกแบบอากาศก็แบบเลิศเนาะซันนี่สุดฤทธิ์ร้อนสุดเดชฮะแต่ว่าห้องแอร์เย็นนะฮะในที่พัก ตรงนี้ถ้าเกิดถามตรงนี้หนูบอกนักท่องเที่ยวหรือชาวโลกให้รู้สิว่าที่ตั้งของณบ้านแม่นี่มันอยู่ตรงไหนมุมไหนของโลกจ้ะลูก
ค่ะสวัสดีค่ะก็นาบ้านแม่นะคะตั้งอยู่ที่ถนนเอ่อลำปางงาวนะคะถัดจากปั๊มปตทค่ายสุรศักดิ์มนตรีมาค่ะ
อ่า อ่าใกล้กับค่ายสุรศักดิ์มนตร
ใช่ค่ะอยู่ถัดจากปั๊มปตทค่ายสุรศักดิ์มนตรี
ี ไม่ไกลเนาะพูดถึงเนาะนี่เดินมาแล้วเดินจากในเมืองมาเรื่อยๆแล้วก็เจอที่สำคัญคือทำให้ได้เจอแหล่งท่องเที่ยวที่บางทีเราหลงลืมไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านป่องนักหนูเคยเข้าไปหรือยัง
ยังเลยค่ะ
แบบว่าพี่พี่แบบว่ารู้สึกแบบทุกคนต้องไปเพราะเป็นที่ประทับเคยเอ่อมีเอ่อในหลวงรัชกาลที่เจ็ดกับที่เก้า
ค่ะ
เคยมาประทับที่พลับพลาป่องนักป่องนักก็คือป่องแปลว่าหน้าต่างไงหน้าต่างมีถึงสองร้อยห้าสิบบานเลยนะแล้วก็เหมือนกับรูปทรงเหมือนกับพระที่นั่งวิมานเมฆอ่ะเราเคยนึกออกไหมพระที่นั่งวิมานเมฆตรงเขาดินสมัยก่อนนะฮะก็จะเป็นแนวนั้นไปนะฮะแล้วก็มาถึงตรงนี้เนี่ยแล้วก็เอาลืมบอกป่องนักเนี่ยที่ทำให้พี่ประทับใจคือเป็นที่ถ่ายละครด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
เรื่องอะไรไหนบอกพี่มาซิเมื่อกี้พี่เมาส์ไปก่อนล่วงหน้า
อ่าหนึ่งในตัว
หนึ่งในซวงอายาย่ากับเจมส์จิมาแล้วก็จะเห็นที่จริงทุกคนอยากให้มาเห็นนะเพราะจริงๆที่พอนึกถึงพิพิธภัณฑ์เนี่ยพี่รู้สึกแบบอาจจะเฉยๆเนาะไม่มีเวลาบ้างอะไรบ้างแต่พอเข้าไปแล้วด้วยความที่ว่าเป็นที่พักของกษัตริย์สองพระองค์ของไทยอ่ะเรายิ่งอยากไปดูว่าเป็นยังไงได้เห็นเอ่อห้องพระสงฆ์ห้องส่งน้ำห้องบรรทมห้องทรงงานอย่างเงี้ยแล้วก็ห้องทรงงานห้องรับประทานอาหารนะห้องห้องรับประทานข้าวเขาเรียกว่าอะไรห้องห้องทานข้าวเหรอนั่นแหละเขาทำเป็นที่ถ่ายทำละครเลยเรื่องหนึ่งในซวงเรื่องเทพบุตรจุฑาเทพฉากที่มิวนิสลาสีไวโอลินน่ะอยู่ในห้องข้างบนเลยซึ่งเมื่อวานจะถ่ายก็อย่างที่บอกว่าอุณหภูมิเครื่องมันสูงก็เลยถ่ายแล้วมันก็ตัดไปเสียดายมากเลยเดี๋ยวมีโอกาสจะไปถ่ายมาฝากใหม่ก็เลยได้เท่าที่ได้วันนี้ก็เลยเราจะออกจากโรงแรมแล้วมาค้างสองคืนประทับใจมากเลยหน
ค่ะ อ๋อ อืมขอบูคุณค่ะ
นะฮะประทับใจมากปกติหน้าร้อนหน้าหนาวนักท่องเที่ยวช่วงไหนมากกว่ากันน่าจะหนาวเนาะที่นี่เนาะ
ค่ะจริงๆจะเป็นช่วงหน้าหนาวค่ะเพราะว่าที่ลำปางที่เที่ยวเยอะแล้วก็เทศกาลของช่วงช่วงหน้าหนาวจะเยอะ
อืม ใช่เทศกาลที่ลำปางเยอะมากดอกเสี้ยวบานอะไรต่ออะไรงานกาชาดอุ้ยเยอะอะสลุงหลวงอะไรยิ่งช่วงเนี้ยแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ประทับใจอีกอันหนึ่งจากณบ้านแม่เนี่ยไปตรงนี้ก็จะเป็นม่อนพญาแช่ทุกคนชื่อเขาคุ้นหูเนาะแต่ที่แน่ๆตรงนี้มีวัดวัดหนึ่งหนูรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมี
วัดม่อนอะไร
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะชื่อ
นี่นี่นี่ ม่อนคีรีชัย
อ๋อใช่
ก็จะอยู่บนดอยตรงนี้เดินแสดงว่าณบ้านแม่นี่เป็นทำเลที่แบบโอ้ถ้าโปรโมทยิ่งกว่านี้คนจะต้องแบบเนาะมาเที่ยววัดวัดที่อยู่ใกล้ก็คือวัดคีรีชัยไปอีกหน่อยห้ากิโลได้มั้ง
ค่ะ
ก็มีวนอุทยานม่อนพญาแช่และที่สำคัญคือเราสามารถเดินไปค่ายสุรศักดิ์ได้ไปป่องนักก็ไม่ไกลนะเดินชมวิวไปประมาณ เจ็ดแปดร้อยประเมตรประมาณอย่างเงี้ยเนาะไม่ไกล
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจตรงนี้ขอบคุณมากบ้านสไตล์แบบยุโรปแบบนี้หายากนะ
ค่ะ
ถ่ายวิวมีมุมเอ่อถ่ายรูปลงติ๊กตง ติ๊กต็อกเดี๋ยวพี่จะไปตรงนี้เดินตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านพิชัยทุกคน
อ๋อ
ก็จะไปท่ามะโอจะจะเดินไปนะฮะเดี๋ยวเราออกเดินทางตรงนี้เดี๋ยวน้องก็จะทำงานต่อทุกคน นี่ฮะทุกคนเราก็เห็นบรรยากาศอู้เสียงจิ้งหรีดทุกคน เสียงจิ้งหรีดบรรเลงเพลง นี่ฮะเราขึ้นทางนี้แล้วกันเนาะเราขึ้นทางนี้จะผ่านร้านอาหาร นะฮะผ่านร้านอาหารแต่ทุกคนนี่ฮะบรรยากาศดีมากเลยนะฮะ ผ่านร้านอาหาร สวนอาหารนะฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงด้านหน้ามุ่งตรงไปเลยเพื่อจะไปท่ามะโอเป็นทางลัด นี่ฮะ นี่ฮะทุกคน ศูนย์อาหารปทุมทิพย์ใกล้ๆนี่ฮะทางไปวัดม่อนพญาแช่ ตรงนี้ตรงไปนี้เลยแต่ว่าถ้าตรงไปนี้จะไปพะเยานะฮะ เราเลี้ยวเข้าบ้านพิชัยจำได้ไหมฮะที่เราไปทานเอ่อร้านชิลริมแม่น้ำวังวันก่อนเราก็มาทางบ้านพิชัย นะฮะตรงนี้เลยแล้วก็ จะไปเอ่อถึงวัดพิชัยนะฮะ